นะพุ่นน่ะเต็มนึงเต็มนึงแม่โอ้ยดอกนี่แม่โคตรใหญ่เลยพี่น้อง ปาดดิ ใหญ่เลยปังใหญ่ปังใหญ่เลยมาเบิ่งมึงนี่อีกพี่น้องก็เห็นอยู่หมองนี่ว้ายดอก ยังไงพี่น้องยังไงว้าย ก็กรีดกรีดกรีดพี่น้องฟอนเอาคนจะเก็บก็ได้ด้วยนี่ว้ายมึงดูนะก็เห็นแค่สองดอกนี่แหละ พี่น้องพุ่นน่ะมึงดูมึงดูมึงดูปาดที่ดอกกระตาของสิบ่น้อยเพิ่นบ่น้อยเนาะ พี่น้องพุ่นน่ะเห็ดเหลืองก็มีพี่น้องเหลืองก็มีเหลืองก็มีขาวก็มี ว้ายกระตาข่อยน้อยแท้ๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จังได๋ก็น้อยแท้กระตาข่อยเอากระตาน้อยมาพร้อมมื้อนี้ เอากระตาเฮ็ดเพิ่นคมมา ว้าย พี่น้องพี่น้อง เก็บเก็บเก็บค่ะเก็บมานี่ สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออน มาพอมาพบกันเนาะค่ะเนาะ มาแบบหนาสดๆเลยนะคะพี่พี่น้องมื้อนี้ พอดีน้องโทรมาบอกว่าอันเห็นเห็ดนะอยู่หน้าข่อย วันนี้ก็เลยฟ้าวมาค่ะ ฟ้าวมาก็เริ่มจอดมอเตอร์ไซค์อ้าย ว่าว่ากินมอเตอร์ไซค์ข่อย ว่ากินมอเตอร์ไซค์ข่อย อันก็เลยฟ้าวมากันแล้วมามาเบิ่งแวะเบิ่งเห็นเห็ดอยู่กลมกว่าว้ายพี่น้องข่อยปาดพี่น้องอุ้ยข่อยจะสุดยอดเบิ่งปาดที่ตื่นเต้นหลายเดี๋ยวเขากลับกล้องกันเด้อค่ะ น้องไว้ข่อยตื่นเต้นได้จังไหนพี่น้องข่อยเห็นพี่น้องปาดที่พี่น้องจะเบิ่งดูจะเบิ่งดูจะเบิ่งดูพี่น้องพี่น้อง เขาไม่เห็นนั่นนี่นั่นข่อยหากเห็นว่าจะข่อยเปิดกล้องทักทายจุ๊มเจ้านั่นนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเต็มนึงเต็มนึงแม่โอ้ยดอกนี่แม่โคตรใหญ่เลยพี่น้อง ปาดดิ ใหญ่เลยปังใหญ่ปังใหญ่เลยมาเบิ่งมึงนี่อีกพี่น้องก็เห็นอยู่หมองนี่ว้ายดอกยังไงพี่น้องยังไงว้าย ก็กรีดกรีดกรีดพี่น้องฟอนเอาคนจะเก็บก็ได้ด้วยนี่ว้ายมึงดูนะก็เห็นแค่สองดอกนี่แหละ พุ่นน่ะมันเราเบิ่งอีกค่ะเราเบิ่งอีก โอ้ยเมื่อยค่ะตื่นเต้นหลาย จนสั่นพี่น้อง พี่น้องโอ้ยพี่น้อง เจ้ากระดังหลายค่ะจะสิว่าข่อยเป็นบ้าพี่น้องพุ่นน่ะมึงดูมึงดูมึงดู ป้าดที่ดอกกระตาข่อยสิบ่น้อยเพิ่นบ่น้อยเนาะ พี่น้องเห็ดเหลืองก็มีพี่น้องเหลืองก็มีเหลืองก็มีขาวก็มี ว้ากระตาข่อยน้อยแท้ๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จังได๋ก็น้อยแท้กระตาข่อยเอากระตาน้อยมาพร้อมมื้อนี้ เอากระตาเฮ็ดเพิ่นคมมา ว้าย พี่น้องพี่น้อง เก็บเก็บเก็บค่ะเก็บมานี่ ตั้งมาอยากดู เก็บเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยลืมค่ะลืม เอาจะซี่กันด้วยค่ะพี่น้อง เสียงมอเตอร์ไซค์คนมาคอยฟ้าวเก็บก่อน เสียงมอเตอร์ไซค์คนมาค่ะ ดูฟ้าวเก็บเลยค่ะ ดูพี่น้อง ทำงานไป ว้ายโหตื่นเต้นหลาย พี่น้องเสียงมอเตอร์ไซค์คนมาอุ้ยอุ้ยกำลังนี้ก็มีอีกว้ายกับคนเลี้ยงไก่ เก็บเลยค่ะเก็บเลยเก็บเลยพี่น้อง ว้าย ว้าวว่างว้าวว่าง สุดยอดเลยค่ะ พุ่นน่ะดอกนี้กำลังจะพ่นขึ้น กำลังจะพ่นขึ้น เอาดอกง่ายๆเนาะดอกน้อยดีเก็บไว้ มื้ออื่นได้มาหาที่มันพ่นออกอีกเนาะ เพราะว่าข่อยสิบ่เคลียร์นะ มื้ออื่นถ้ามันพ่นอีกพี่น้อง มามื้อนี้เลยค่ะพี่น้องมามา มาเด้อค่ะมาเด้อมาเก็บนำกันโอ้พี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ้อนหลายพูดนะปาด บ่ได้เก็บเด้อค่ะเด้อคนมามีคนมาข่อยสิข่อยบ่ได้ตัดตีนตัวนี้เด้อค่ะ ขันจงขามันไว้ค่ะเจ้าว่ามันจะอันมันจะใหญ่อีกกว่านี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว พูดนะปาด โคตรขาเลยค่ะพี่น้อง ปาดขาเป็นขา เอาตัวใหญ่มึงดูปาดดิ มึงดูพี่น้องจะมึงดู พูดนะ โอ้โห พูดนะ มึงดูดูแต่ว่าขาดินก็บ่ค่อยมีไปไหนดอกค่ะเนาะ มึงดูดูพูดนะ มึงดูพี่น้องมันนี่ ตั้งแต่กระตาเขาก็บ่ได้ห้องเลยค่ะมื้อนี้เพราะเขาเฝ้า มีคนมา มึงดูดอกนี่ ดอกนี่ดอกนี่ตั้งสิเนาะค่ะเนาะ ตั้งสิเนาะ ตั้งสิ เดี๋ยวเด้อ เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน ดูพี่น้องมันนี่ คุณท่านนะคะแม่ นี่ก็แม่เอาตัวนี้ก่อนทิมมีด ทิมมีดแล้วค่ะ ทิมมีดแล้วทิมมีดแล้ว พี่น้อง เสียกันงามมาเจ้าเบิ้ง ปาดครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยพ่อแบบนี้เด้อครั้งแรกในชีวิตข่อยอีดีเด้อ โอ้ยบ่เคยพอจังสิจักเทื่อ มีแต่ซุมน้องเขาเจ้าเก็บ น้องเก็บมื้อเช้านี่ก็ได้หลายหลาย ได้หลายคัก ปาดที่เขาบ่ได้เก็บเห็ดหลายปานนี้เคยได้หลายจังสิจักเทื่อบ่เคยพ้อแบบนี้จักเทื่อค่ะ เอาคนได้เฮ็ดดังอันนี้ บ่เอาหรอกเอ็ดอันนี้บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน เอาแต่ที่เขาที่เราเห็นนี่เนาะค่ะ โอ้ขอฟูกินแต่บ่ได้เขาย่างมาเบิ่งไหม น้องเขาอยู่ทางใต้บ่ได้นั่น ห้องว่าอัน เห็นเห็ดละโงกอยู่บนทุ่งนาข่อยมาเมื่อนั้นบ่ได้ออกเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยบ่ได้มาเบิ่งอีกน้องไม่เลี้ยงงัวก็เลยเห็น ว่ามีเห็ดเด้อว่าซั่นอยู่ มีต้นยางนาพี่น้อง บ่ให้ข่อยปลูกจังไดต้นยางนาแหม เพราะมันมีเห็ดพี่น้องเอ้ย ข่อยสั่งมาปลูกเรื่อยๆเด้นี่นี่ต้นบักกอนี่ออกดีคือกันนี่ นี่ต้นบักกอนี่ออกดีดีนี่ ต้นบักกอนี่ออกเห็ดละโงกดีขนาดเลยค่ะ มาพี่ค่ะ มานี่มานี่มานี่ พี่น้องเขาตื่นเต้นทิมเข้ากระเป๋า นี่มาเพิ่งพี่บัดนี้ ปาด โอ้ย ดอกนี่คือมันปีนมือสิเนาะ พี่น้องมึงดู ไงพูดไงพ่อ ดอกดีไหม จะได้ถ่ายรูปนี่ สิเหรอ ป้าดดิ งามค่ะงามเต็มดูดูดูความงามของเขา มึงนะคะโอ้ยสะอาดพี่น้อง ขาเขาก็ไม่ได้ตัดดอก บางทีอาจจะได้เป็นแนว โอ้บแมนนี่ที่เก่งแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวขอยจะไปตัดทีหลังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขอยเสียสักอ้ายหักซ้ำดอกนี่ <laughs> ก็กระตามันเอียงข้างหนึงค่ะมันเลยต่ำตัวดีหัก มึงดูพุ่นอ่ะ กระตามันเอียงนะ พุ่นอ่ะ กระตาข่อยมันน้อยข่อยเลยตั้งแบบนี้พี่น้องเอ้ยเขาไม่ได้เอากระตาอันนั้นมามันดอก มันเลยตั้งสิบ่ได้ <laughs> ข่อยเลยตั้งแบบนี้เพราะกระตาข่อยมันน้อยเนาะข่อยเลยตั้งแบบนี้นะ ถ้ากระตาไงเขาจะได้ขวงกระตาได้มันบ่ค่ะ อันนี้ก็คือ กระตาข่อยน้อยเนาะค่ะเนาะ ข่อยเอากระตาน้อยมาจะได้สามมันจะมีเห็ดอีกอยู่ค่ะนะ นี่ค่ะเห็ดจะมีอีกอยู่ได้ทั้งใต้ผู้พี่น้องเขาเห็นว่าอยู่ประมาณสิบกว่าดอกนี่แหละว่าสั้น นี่ค่ะ โอ้ยงามพี่น้องงาม ดอกน้อยพี่เป็น โอ้ย เหงื่อเข้าตามันห้อน คุณดูพุ่นอ่ะงามเลย ผู้รู้ผู้ลีอยู่ค่ะ เนี่ยงามเลย โอ้ยมาขอสิเขากัน ฟอนอ้อมพุ่นละพี่น้องเอ้ยจะเก็บ ฟอนอ้อมมาเด้อค่ะฟอนอ้อมมาเด้อ แต่บ่ได้ตั้งกล้องมาเพราะว่าขากล้องตัวนี้บ่ดีนะมันโยกนะ ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องฟอนให้เจ้าเบิ่ง กรีดว่าสันพี่น้องเอ้ยข่อย ดีใจหลาย พุ่นน่ะเต็มกระตาเขาแล้ว พุ่น เต็มกระตาเขาแล้วค่ะแต่ข่อยจะตั้งวันนี้เนาะค่ะเนาะข่อยจะไปเบิ่ง เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดละโงกเหลืองพุ่นน่ะเห็นเห็นอยู่สองสามดอกกำลัง พอบอกไปแฝขึ้นมานี่นะ นี่ค่ะ เอามาเหมือนน้ำกันพี่น้อง อันเงากอได้หน่อยเนี่ยนี่ค่ะบ่ต้นกอนี่นะบ่ได้ใหญ่เด้น่ะเป็นเฮ็ดละโงกเลยนี่นะ บ่ให้เขาปลูกได้จังไง นี่ต้นกอเห็นบ่ นี่มีเสื้อเฮ็ดละโงกแล้วค่ะ พอกันมาวินี่เดี๋ยวไปปลูกค่ะมัน มันมีเสื้อมันก็ต้องมีเสื้ออ๋อให้มีดอกนึง เกือบเกือบเกือบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกพี่น้อง เด็กเห็นบ่ โอ้ย เหงื่อเข้าตาแสบ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งก็มีจักนอโอ้มีจักนอมาสั่น โอ้มีจักมีจักดอก อันเดอันเด โอ้ยหมองนี้มีหาดอกพวกตัวนี้ อันเด มีหาดอกพวกนี้ค่ะหมองนี้ค่ะ คนนี้หาดอกค่ะ หกเจ็ดดอก เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิปกเนาะก็สิถ่ายรูปว่ามันยังดอก ดอกงามปะ งามไปเลยเนาะ นี่ออกมากับเลี้ยงไอ้หอยเลี้ยงไอ้หอย เก็บก่อนด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะมาหาไม้เนาะค่ะเนาะ มีดกับป้าวันนี้ เอาเห็ดไปใส่กระตาก่อน เดี๋ยวเขาจะมาวันนั้นไหม เดี๋ยวเขากระซิบ ไปปลุกเนาะค่ะเนาะมองที่เขาเคี่ยวออก เขาเห็นอีกแล้วค่ะพี่นะ เขาเลาะหาเห็น เจ้าแต่กระเต็มกระแทกกระตาพี่น้องเอ้ยจะหล่นพุ่นละ อันนี้ ไม่รู้ว่าหัวเหยียบหรือคนเหยียบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะตากระเต็มแล้วค่ะมึงดู เนี่ย มึงดูดอกใหญ่ๆเลยค่ะ งัวเหยียบค่ะพี่น้อง งัวเหยียบงัวเหยียบ เห็นมึงดูแตกเบิดพุ่นนะ งัวเหยียบตั้งเมื่อวานนี่ นี่ค่ะ มึงมึงดูดอกนี้ใหญ่ๆพุ่นนะ ปาดสิ ดอกนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยงามก็งาม หาเลาะมึงยังอีกอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง ที่ได้สิพาเจ้าเก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะเขาไปย่างเลาะเขาเห็นหลายดอกแล้ว เขาสิจังไดกับเถือกเฮ็ดนี่เอ้าสุดจ้าว่ามันติ่มกระตาเลยนี่นะ เขาสิบ่ได้ตัดดอกออกสบัดนี้ นี่พี่น้องไข่ไข่ไข่ เห็นบ่ไข่นี่ เห็นไข่ สองไข่ตรงนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตผมได้คนที่ได้เฮ็ดหลายปานนี้ มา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 พี่ค่ะ มาพี่มาพี่ มาเห็นที่มองพี่อีกพี่น้องงัวเหยียบไหมแต่สิได้สิได้ดอกไง ดอกไงเลย ปาด ปวดโพปวดโพ พี่พี่น้อง พุดา พุดาสามดอกพุดา จะบังดู สามดอกพี่น้องพี่น้อง หนึ่งสอง สามสี่พี่น้อง พุดา ดอกนี่ห้างัวเหยียบนะคะ พุดาหกเจ็ดพุดา ดอกพักใหญ่นึง มาเก็บค่ะพี่น้องมาเก็บไม่ต้องลีลาหลาย เวลามันจะยืดจะยาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอัน โอ้ย นี่ค่ะเต็ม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  นี่ค่ะ โอ้ย เสียดายดิ เต็มกระตาแล้วค่ะ ตาแล้ว เนี่ยงามๆเลยค่ะ อันนี้ถ้าหาไว้อัน ถ้าบ่ตัดขามันเนาะ ก็สิใหญ่ออกก็สิเป็นแบบผู้ๆขึ้นนะพี่น้องพอดีอันอหย่างก็ นี่แหละค่ะ <coughs> อันอันที่มันบานเขาก็เดี๋ยวเขาจะตัด นี่ เก็บโอ้ยไม่หลับ ไม่หลับไม่หลับ เดี๋ยวจะค่ะมันแต่หนามเนี่ยหลับ เป็นหนามไม่หลับไหม เออเออเออ ตับมือข่อย งามๆเลย เดี๋ยวข่อยสิไปเหลาขา พี่น้องว่าก็บอกขาไว้มันเกิดอีกว่าสั่น เฮ็ดมันอยู่น้ำขาเลยพี่น้องเลย เสื้อเฮ็ดมันอยู่น้ำดอกกันผู้ใด ข่อยก็ว่าโซ่สร้างขาเจ้าอัน เอาเสื้อเฮ็ดมาให้เนาะค่ะเนาะ มึงดูมึงดู กลัวมันนะข่อย ข่อยจะตั้งจังไดนี่ นั่น ดู อีกสองดอกนะคะ สองดอกนะโอ้ยกำลังจะขึ้นกันมีเดี๋ยวได้จะปกไว้อยู่ เพราะเขาไม่เชื่ออยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างนี้มันต้นต้นมะกอเนาะค่ะเนาะ ต้นมะกอ โอ้ย ยุงกระกัด เหงื่อเข้าตาค่ะ มันห่อนเนาะแดดแห้งอีดีได้ค่ะเบื้องตะเวนนะ โอ้ยจะวินหัวสะบนอพี่น้องก็ได้ พูดตะเวนตะเวนตะเวนนี่สละ บ่เห็นดอก เดี๋ยวบ่เห็น มาเบิ่งเฮ็ดดีกว่า ตากันเนาะ ยังไม่ได้เปิดกันสั่นได้นี่ระบบนี่ค่ะไม่ได้เปิดกันสั่นได้นี่ ไม่ได้เปิดกันสั่นได้นี่เพราะว่าข่อยเป็น ยันเจ้าตาลาย ปกไว้เนาะเพราะมันจะมีเฮ็ดได้น้อยอยู่อยู่ อื่นนั้นมันออกอีก จะหาซองมาอีกด้วยค่ะ พี่น้องเอ้ยเต็มกระตาแล้ววันนี้ สิเป็นคลิปสองเด้อค่ะ คลิปนี้เต็มกระตาแล้วค่ะ คลิปสองที่สิไปเอาอยู่ข้างใต้ เนาะค่ะเนาะ ทางใต้อัน หมองน้องค่อยว่าพุ่นนะ ไปค่ะ ข้างนอกค่อยเห็นพุ่นละ แต่สิขึ้นมาหารอพวกอีกอยู่ค่ะ บ่ได้หาทั่วได้นี่ค่ะพี่น้องเขาตื่นเต้นหลาย พุ่นน่ะ โอ้ภาพบรรยากาศมาเขาก็นอนเฝ้า มันนั่นคือเป็นที่ มันมีเห็ดบ่เนี่ยคนก็มามื้อน่ะค่ะคนมา คนมามันไม่ได้ออกเห็ดมันได้ออกนะ เดี๋ยวเขาสิพักไปหาเลาะหลายอยู่หมอง มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ได้โอกาสเลย ป้านี่ก็ไม่ได้หาได้นี่ พี่น้อง ดีใจหลายค่ะ ดีใจหลาย เหงื่อกับข้อเหงื่อเนาะค่ะห่อนห่อนแห้งค่ะ อันดีใจแห้งคักเนาะพี่น้องเนาะเต็มตะกร้าพุ่นนะค่อยเอาตะกร้าเก็บอันเก็บเห็ดเผิ่งขมมากค่ะ ก็ชื่อประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็ได้หลายค่ะกตะกร้านี่ก็โอ้ยได้หลายโลอยู่ค่ะพี่น้อง พุ่นนะดอกกันบานทั้งนั้นเลย ทั้งจุ่มทั้งบานน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะ ก็สิเลาะไปทางใต้พุ่นละค่ะ เฮ็ดก็สิหาหมองใส่เนาะค่ะเนาะสิหาแนวใส่เฮ็ดจักคนสิจังไดก็เดี๋ยวค่อยสิหาเอาใส่ถุงใส่หยังไว้เนาะค่ะ ก็สิ จัดการเอาว่างไว้เถียงซะก่อนค่ะ แล้วก็จะสิไปหาเก็บเพชรทั้งใต้อีกเพราะน้องเห็นไหวอยู่ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะติดต่อติดตามกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อว่าสิได้เฮ็ดหลายบ่อยู่ทั้งผุนทั้งใต้ทั้งทุ่งนาผุนเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คิดฮอดคิดถึงทุกทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อันมักกับกดไลค์ใช่กับกดแชร์เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีหลาย ๆ ครั้ง <laughs> คิดฮอดค่ะพี่น้อง